พี่ก้องช่วงนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยรับงานอีเวนต์เท่าไหร่ใช่ไหมหายหน้าหายตา
ใช่ครับผมก็จะยุ่งถ่ายละคร แล้วก็ทำเพลงไปด้วยกันเลยตอนนี้ใช่ครับก็ก็อืมด้วยคิวละครด้วยแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมก็ต้องไปอืมอย่างเพลงเนี่ยคือที่จริงทำมาสักพักแล้วแต่ว่า เราดูไปดูมาเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าเราว่าจะปล่อยเอ่อรอให้ผมอยากจะให้ถ่ายละครเสร็จก่อนเพราะว่าถ้าถ่าย เอ็ม โอ เอ็ม วี เนี่ยผมก็อยากจะตัดผมเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนลุคทุกอย่างเลยซึ่งตอนนี้มันยังทำไม่ได้ แล้วก็แต่เพลงเนี่ยเสร็จแล้วซิงเกิลใหม่แล้วก็ละครนี้ก็น่าจะปิดกล้องเอ่อเดือนหน้าแล้วก็รู้สึกจะ on air ก็ปลายเดือนหน้าเหมือนกัน
เรียกว่าใกล้ว่างใกล้มีเวลาแล้ว
ใช่ครับผมอืม
มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยเห็นรูปสวีทกับน้องเกรซเลยช่วงนี้
ก็เอ่อส่วนมากเวลาทำงานเสร็จก็เจอครับอืมมันก็ไม่ถึงว่ามันจะไม่เจอกันเลยอืม
แต่คนอยากเห็นรูปคู่ไม่ค่อยเห็นรูปคู่ทั้งคู่เลย
ก็มีนะเพิ่งลงไปเอง
อืม
อืมใช่
ช่วงนี้ยังเจอกันบ่อยอยู่เหมือนเดิม
เจอกันบ่อยแค่ไหน
เหมือนเดิมครับเจอกันเหมือนเดิมใช่ไม่ได้ไม่ได้น้อยลงน้อยลง
ล่าสุด ล่าสุดไปถามน้องเกรซมาเขาบอกว่าพี่ก็ค่อนข้างยุ่งทำงาน
อืม ใช่ก็ส่วนมากคือถ้าเกิดทำงานเสร็จก็เจอถ้าเจอกันได้แต่น้องเขาก็ตอนนี้เขาก็งานหนักเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แล้วด้วยตัวด้วยตัวผมเพราะเอ่อละครจะรีบปิดกล้องเขาก็เลยไล่อัดตอนนี้ให้แบบมันก็เลยมันก็เลยบางทีก็มีคิวงอกออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
มีงอแงกันไหมคะแบบเหนื่อยแล้วไม่ค่อยได้เจอเลย
ไม่มีอะครับอืมไม่มีเพราะว่ามันคือเราเราเข้าใจอะฮะว่ามันคืองานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านั้นไม่มีงานก็อยู่ด้วยกันเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีงานก็เนี่ยแหละครับอืม
ปรึกษายังไงกันบ้างคะเพราะว่าเราก็เล่นละครเนาะเขาก็เหมือนเป็นรุ่นพี่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ติวเตอร์
อ่า
ติวเตอร์
เออช่วยสอนไหมคะ
ก็มีเขามีเขามีช่วยครับตั้งแต่ต้นเลยก็เอ่ออย่างเวลาแบบอ่านบททำไงไฮไลท์นู่นนี่ทำแบบเอออะไรให้มันอ่านง่ายเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อก็มีมีมีซ้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆนะฮะแรกใช่เพราะเราก็มันก็ผมว่าเป็นอะไรที่มันก็สนุกดีนะ
แต่ตอนนี้เราก็ฉลุยแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงกับฉลุยแต่ว่าโอเคขึ้นเยอะอะครับ
มีสลับกันไปเที่ยวที่กองกันบ้างไหมเอ่ยไปเจอกันที่
อืม เอ่อจริงๆอ่ะผมจะมีไปเพราะกองน้องเนี่ยก็คือเพื่อนผมกันหมดทุกคนเลยอะ
อืมอืม
แต่ว่ามันมันตอนนั้นผมไม่สบายแล้วก็เอิ่มที่เหลือก็คือจะออกไปเขาก็จะไปถ่ายแบบต่างจังหวัดมันก็มันก็ไกล
อืมเรียกว่าก็ยังเจอยัง happy อยู่เหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ
เขาก็ต้องขออนุญาตถามเรื่องพี่โดมบ้างค่ะเขามีปรึกษาไหมคะเรื่องที่เขาแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าจะเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม ก็ก็มีพูดนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะคือส่วนที่ผมทำได้ก็คือก็คือผมก็ก็ support เขาอะฮะก็คือเขาจะทำอะไรผมก็เคารพการตัดสินใจของเขาคือเราก็บางทีก็แบบโอเคคุยกันแต่ว่าเรารู้ว่าทุกอย่างเขาก็จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเขาคือเราบางทีเราพูดอะไรไปเหมือนว่าผมว่าเขาก็เขาคงมีคำตอบในใจเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือเราก็คอยแบบถ้าเกิดเขามีอะไรก็คือให้เขาแบบมาระบายได้อะไรเงี้ยครับมากกว่า
เราได้ไปเกาใจไหมคะเพราะทางจ๊อบจังเราก็เคยสนิทอยู่ช่วงนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่ามันเป็นเอ่อคนสองคนนะครับมันเป็นมันคือขึ้นอยู่กับตัวเขาอะฮะอืมซะมากกว่า
อืมแล้วก็ไม่ได้ไปแนะนำหรืออะไรเขาไหม
ไม่ครับเพราะว่าผมรู้ว่าเขาควรจะต้องเขาก็โตแล้วอะฮะเขาก็รู้ว่าเขาทุกอย่างมันควรจะเป็นยังไง
พี่โดมก็ไม่ได้เครียดอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็ไม่ผมว่าเขาก็โอเคนะฮะมันเท่าที่เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่ากลับบ้านไปร้องไห้ป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน